หัวใจใต้แสงดาวตอนที่สิบ นิสรีนทราบจากสาวใช้ส่วนตัวที่ติดตามเธอมาที่ทรายสีเงินว่าเมื่อช่วงบ่ายซัฟวานเรียกคุณครูสาวต่างชาติเข้าไปพบในห้องทำงานเพียงลำพัง หญิงสาวรู้สึกร้อนรุ่มกระวนกระวายใจนัก ด้วยไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างชายหนุ่มเจ้าของคฤหาสน์หลังงามแห่งนี้กับสาวต่างชาติคนนั้นจะเป็นไปในรูปแบบใด เพราะเมื่อครั้งแรกที่เธอได้รับรู้ว่าที่ทรายสีเงินมีสาวต่างชาติอาศัยอยู่ด้วย เธอก็ประหลาดใจมากพออยู่แล้ว ยิ่งได้เห็นหน้าและได้รู้ว่าอีกฝ่ายอยู่ในฐานะของคุณครูฟันรุก หลานชายคนโปรดของซัฟวาน อีกทั้งชายหนุ่มยังเป็นฝ่ายจ้างมาด้วยตัวเอง นิสรินก็ยิ่งรู้สึกไม่ไว้วางใจ เธอชื่นชมซัฟวานมานานแล้ว เรียกได้ว่าความรู้สึกนี้มีมาตั้งแต่พบหน้ากันครั้งแรก ในฐานะที่ต่างฝ่าย ต่างเป็นลูกของสองนักธุรกิจที่เป็นเพื่อนสนิท และผู้ร่วมลงทุนทำธุรกิจด้วยกัน เธอเองก็มีหน้าตาไม่ได้ด้อยไปกว่าใคร ซ้ำยังดูดีกว่าบรรดาลูกสาวของนักธุรกิจชั้นนำอีกหลายๆคน มีคนเพียรมาเจรจาทาบทามสู่ขอก็หลายครั้ง แต่โชคดีที่บิดาของเธอ รอชิดบินวาฟีอันฟาอิด เห็นแก่ความสุขของลูกเป็นที่ตั้ง เธอถึงได้ครองตัวเป็นโสด ให้หนุ่มๆในวงสังคมต่างหมายปองและแอบมองกันด้วยความชื่นชมมาจนถึงเวลานี้ เมื่อบิดาของเขาเป็นคนเอ่ยปากเองว่าอยากจะเกี่ยวดองกัน ด้วยหมายใจอยากจะได้เธอมาเป็นสะใภ้ ไม่ต้องบอกเลยว่าเธอจะยินดีเพียงไหน หากแต่ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรี จึงไม่ได้แสดงออกถึงสิ่งที่ตัวเองคิดอย่างโจ่งแจ้ง เพียงแต่บอกให้รู้เป็นในๆด้วยการขอติดตามพี่ชาย มาเจรจาธุรกิจครั้งนี้ ซึ่งนั้นผู้ใหญ่ทั้งสอง ต่างก็รับรู้ถึงความหมายนี้ดี และออกจะดีใจด้วยซ้ำที่ได้ทราบเรื่อง หญิงสาวได้ยินมาจากพี่ชายว่าซัฟวานมีบาดแผลทางใจบางอย่าง ทำให้เขาหลบมาอยู่ที่ทรายสีเงิน เธอไม่ได้รู้รายละเอียดมากนัก ว่าแผลทางใจที่ว่าคืออะไร แต่ถึงอย่างนั้นก็มั่นใจว่าหากชายหนุ่มได้อยู่ใกล้ชิดกับเธอ บาดแผลนั้นคงจะหายโดยเร็ว และหัวใจของเขาจะต้องมีภาพของเธอปรากฏอยู่แทนที่บาดแผลนั้นอย่างแน่นอน แต่ก็เป็นเพราะการได้พบเจอกับสาวต่างชาติที่ชื่ออัญญาสมิธคนนั้น ทำให้เธอต้องมาประเมินสถานการณ์สมัย จะเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้หัวใจของซัฟวานไม่ได้มีบาดแผลอีกแล้ว สาวต่างชาติคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เขาเลือกมาเพื่อรักษาความเจ็บปวดในหัวใจก็เป็นได้ จากที่เคยได้ยินเรื่องราวของซัฟฟวาน ถึงเขาจะเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ ควงผู้หญิงมากหน้าหลายตา แต่ไม่เคยยกย่อง และพาผู้หญิงคนไหนให้เข้ามาอยู่ในบ้านแบบนี้ โดยเฉพาะหากหญิงคนนั้นเป็นคนต่างชาติ จะมีก็แต่ข่าวคราวของปีที่แล้ว ที่ชายหนุ่มเข้าไปเกี่ยวพันกับสาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งเป็นภรรยาของอัสวานบินฮัฟฟันดีอันมายานี แต่นั่นมันเป็นเรื่องเก่า แล้วอัญญาสมิธคนนี้ล่ะ สำคัญขนาดไหน ถึงได้เข้ามาอยู่ที่ทรายสีเงินในฐานะพิเศษแบบนี้ ไม่ได้การแล้ว เธอจะปล่อยให้เรื่องผ่านไปแบบนี้ไม่ได้ ต้องลองหยั่งเชิงสาวตะวันตกคนนั้นซะหน่อย ว่าอีกฝ่ายเป็นคนยังไง นิสัยใจคอแบบไหน และที่สำคัญเธอต้องรู้ให้ได้ ว่าอัญญามีความรู้สึกแบบไหนกับซัฟฟวาน เพราะเขาดูดีเพียบพร้อมขนาดนี้ มีหรือผู้หญิงคนไหนอยู่ใกล้แล้วจะไม่หลงรัก ถ้าหากว่าอัญญาสมิธรู้สึกพิเศษกับซัฟฟวาน มากกว่าลูกจ้างกับนายจ้างแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่ เพราะเวลานี้เธอถือว่าเขาเป็นสิทธิ์ของเธอแล้ว นับตั้งแต่วันที่บิดาของเขาไปเจรจากับพ่อของเธอในวันนั้น เมื่อคิดเช่นนั้น นิสรีนก็หันไปเรียกสาวใช้คนสนิทของตัวเอง กับสาวใช้อีกคนซึ่งเป็นคนของทรายสีเงิน ให้พาเธอไปพบคุณครูอัญญาที่ห้องสอนหนังสือของตึกฝ่ายหญิงทันที วันนี้อัญญารู้สึกรื่นรมเป็นพิเศษ เมื่อแน่ใจแล้วว่าบ่ายนี้จะได้ออกไปขี่ม้าสักที หลังจากที่เมื่อวาน โดนซัฟฟวานเรียกไปพบ และยังทำให้รู้สึกน้อยใจ จนแทบจะต้องล้มเลิกแผนการตามหัวใจตัวเอง แต่หลังจากเมื่อคืนได้คุยกับซาลิฟะ ดูเหมือนอีกฝ่ายจะมาได้ถูกจังหวะเหลือเกิน ซาลิฟะมาช่วยทำให้เธอได้คิดว่าซัฟฟวานเจ้าของคฤหาสน์ทรายสีเงิน อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกพิเศษอะไร กับหญิงสาวแสนสวยที่ชื่อนิสรีนคนนั้น เพราะซาลิฟะเผลอหลุดปากออกมาว่า เธอกับพี่ชายต่างหลบหนีหัวใจตัวเอง จนต้องมาอยู่ที่ทรายสีเงิน นั่นย่อมแสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรสักอย่าง ทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจเป็นอย่างมาก จนต้องหลบหน้าผู้คนมาอยู่ไกลถึงกลางทะเลทรายแบบนี้ จะเป็นเรื่องธุรกิจก็ไม่น่าเป็นไปได้ เพราะนักธุรกิจมากความสามารถอย่างซัฟฟวาน หากเจออุปสรรคเรื่องงาน อัญญาเชื่อว่าเขาต้องหาทางฟันฝ่าไปจนได้ แต่เรื่องที่จะทำให้ชายหนุ่มสักคนต้องเจ็บปวด จนเลือกที่จะเนรเทศตัวเอง ออกมาไกลผู้คนไกลสังคมแบบนี้ คงจะมีเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือเรื่องของหัวใจ เพราะว่าเรื่องของหัวใจและเรื่องของความรักนั้น ต่อให้คนที่เจอปัญหาจะเป็นชายหนุ่มที่กล้าแกร่งและเข้มแข็งเพียงใดก็ตาม ก็คงรู้สึกเจ็บปวดแสนสาหัส ได้เหมือนกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะรู้สึกได้ บางทีอาจจะมีหญิงสาวสักคนทำให้หัวใจของซัฟวานเจ็บปวด จนต้องหลบลี้หนีหน้าผู้คนมาไกลเช่นนี้ และที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นต้องไม่ใช่นิสรีนแน่ๆ เพราะถ้าหากใช่เมื่อนิสรีนตามมาถึงทรายสีเงิน ทำไมเขายังทำเย็นชาไร้หัวใจได้อีก ถึงจะพูดจากับอีกฝ่ายสุภาพอ่อนโยน ไม่ได้ดุเหมือนกับที่ดุเธอ แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เห็นแววแห่งความปิติยินดี หรือความสุขใดๆจะปรากฏอยู่ในดวงตา สีเขียวมรกตของเขาเลยสักนิด เพราะฉะนั้นเธอก็ยังมีลุ้น เอาละเมื่อรู้อย่างนี้ต่อให้มีอีกสิบนิสรีน ยาย่าคนนี้ก็สู้ไม่ถอยเลยคอยดู นั่นคือสิ่งที่อัญญาสรุปให้กับหัวใจตัวเอง เมื่อคืนนี้และนอนหลับไปด้วยความอิ่มเอมในหัวใจ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ต้องสอนหนังสือฟันรุกในวันนี้ อัญญาจึงมีสีหน้ารื่นเริงแล้วก็ยิ้มแย้มอย่างสดชื่น บวกกับเรื่องที่เธอจะได้ไปขี่ม้าในช่วงบ่ายของวันด้วยแล้ว ยิ่งทำให้หญิงสาวมีความสุขมากมายเหลือเกิน และร่องรอยแห่งความสุขนั้นก็ฉายชัดบนใบหน้า ทำให้ผู้ที่ได้มองดวงหน้าของครูอัญญาในวันนี้ ต่างมีความรู้สึกมีความสุขไปกับเธอด้วย รวมถึงลูกศิษย์ตัวน้อยฟันรุก และตัสนีมสาวใช้ตาคม ก่อนที่ทั้งสามคนจะได้ออกจากห้องเรียนเพื่อไปกินอาหารมื้อเที่ยง แขกคนสวยของซัฟวานก็มาปรากฏตัวที่ห้องเรียนซะก่อน อัญญาจำต้องต้อนรับสาวสวยยังเลี่ยงไม่ได้ เพราะถ้าหากเธอยังหลีกเลี่ยงอีก อาจจะกลายเป็นคนไร้น้ำใจในสายตาของอีกฝ่ายไปมากกว่านี้ สวัสดีค่ะ มิสอัญญา นิสรีนส่งยิ้มหวานมาให้ พร้อมกับคำทักทาย เป็นรอยยิ้มที่อัญญาคิดว่าสวยหวานเหลือเกิน สวัสดีค่ะ คุณนิสรีน อัญญาทักทายกลับไป เมื่ออีกฝ่ายเดินเข้ามาในห้องพร้อมกับสาวใช้คนสนิท ก่อนจะมาหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะของฟันรุก แล้วเอ่ยทักทายหนูน้อยเป็นภาษาอาหรับิก หญิงสาวเห็นว่าหนูน้อยทักทายกลับ พร้อมกับส่งรอยยิ้มไปให้ด้วย ที่ฉันแวะมาเนี่ย คงไม่รบกวนการสอนของคุณอัญญานะคะ ที่มาก็เพราะอยากจะมาดูว่าฟันรุกเขาเรียนหนังสือไปถึงไหนแล้ว อีกอย่างอยากจะคุยกับคุณด้วย แหม พูดเหมือนกับลุงของฟันรุกไม่มีผิด นี่ถ้าหากไม่หาเหตุผลให้ตัวเองได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มีหวังคิดมากอีกแน่ๆเลยอัญญาเอ้ย อัญญาคิดในใจในขณะมองสบตากับสาวสวย แวบหนึ่งนั้น เธอรู้สึกว่าดวงตาคู่สวยของนิสรีน ดูคลับคล้ายคลับคลา เหมือนกับเธอเห็นดวงตาแบบนี้ที่ไหนมาก่อน แต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก ดังนั้นเธอจึงสลัดความคิดเรื่องนี้ทิ้งไปซะ ไม่รบกวนหรอกค่ะ เราเลิกเรียนพอดีเลย กำลังจะไปกินอาหารเที่ยงกัน คุณจะไปกินพร้อมกับเราไหมคะ อัญญากล่าวเชื้อเชิญ แต่อีกฝ่ายส่ายหน้าปฏิเสธ เห็นจะไม่หรอกค่ะ แค่แวะมาเฉยๆ อีกอย่างอาหารเที่ยง ฉันคงไปกินกับพี่ซัฟวานที่ตึกหน้า ประโยคนี้ทำให้ใบหน้าของอัญญาแปลเปลี่ยนไปนิดนึง แล้วก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว แต่คนที่ตั้งใจจะมาจับพิรุธอยู่แล้ว อย่างนิสรีนสามารถสังเกตได้อย่างชัดเจน คิดเอาไว้ไม่ผิดจริงๆ ยีผู้หญิงต่างชาติคนนี้ต้องคิดอะไรกับพี่ซัฟวานแน่ แค่บอกว่าจะกินอาหารกับเขาสองคน ยีนี่ทำหน้าอึ้งซะขนาดเนี้ย เห็นทีไม่ต้องสงสัยแล้วว่าดูเชิงแล้วล่ะ งานนี้จัดการเลยดีกว่า นิสรีนสรุปได้แล้วว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับอัญญา ฉันอยากจะคุยอะไรกับคุณนิดหน่อย คงรบกวนเวลาไม่มาก เอาอย่างนี้แล้วกัน ให้สาวใช้คนนี้พาฟันรุกไปกินอาหารเที่ยงก่อนดีไหม นิสรีนเสนอความคิด อัญญาเองก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าผู้หญิงคนนี้จะมาไม้ไหน จึงหันไปบอกตัสนีมตามที่อีกฝ่ายเสนอ แต่คนเป็นลูกศิษย์ยังไม่ยอมตามนั้น อัญญาจึงต้องย่อกายลง แล้วก็พูดกับหนูน้อยโดยมีตัสนีมช่วยแปลอีกที ไปกินอาหารเที่ยงก่อนนะคะ รับรองวันนี้เราได้ไปที่นั่นแน่นอนค่ะฟันรุก หญิงสาวมองสบตาดำขลับของเด็กน้อย ฟันรุกนิ่งไปนิดนึง ก่อนจะพยักหน้ารับแล้วเดินตามตัสนีมไป สาวใช้คนสนิทของนิสรีนเองก็ออกไปรอนายคนสวยของตนที่นอกห้องเช่นกัน แต่ถ้าจะพูดให้ถูก น่าจะบอกว่าเป็นการออกไปดูต้นทางให้ซะมากกว่า ดังนั้นในห้องเรียนริมสวนแห่งนี้ จึงเหลือเพียงอัญญากับนิสรีนสองคนเท่านั้น เมื่อเห็นว่าบุคคลอื่นออกไปหมดแล้ว สาวสวยก็เริ่มบทสนทนาทันที คงลำบากแย่ สอนภาษาอังกฤษให้เด็ก แต่ตัวครูต้องมีล่ามแปลอีกที บทสนทนาเพียงลำพังระหว่างสองสาว ทำให้อัญญาต้องสบตาสวยคมของอีกฝ่ายให้ชัดเจนอีกครั้ง เห็นทีว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่ธรรมดาซะแล้ว แค่ประโยคแรกเมื่ออยู่ตามลำพัง ก็เหมือนจะบอกอะไรได้ลางๆ ไม่ลำบากนี่คะ ฉันก็สอนแบบนี้มาพักหนึ่งแล้ว ถ้ายังต้องสอนผ่านล่าม แล้วเมื่อไหร่ฟันรุกจะใช้ภาษาอังกฤษได้เก่งล่ะคะ แบบนี้คุณครูคงต้องเป็นครูที่นี่อีกหลายเดือนใช่ไหม นิสรีนถามกลับ อัญญายักไหล่บางนิดนึงก่อนจะตอบ ก็คงสักพักละค่ะ เพราะฉันก็แค่ครูธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีมนต์วิเศษอะไร จะได้เสกให้คุณฟันรุก เก่งภาษาอังกฤษได้ในวันสองวัน คำโต้ตอบของอัญญาทำให้หน้าสวยนั้นบึ้งตึงขึ้นมาโดยฉับพลัน ไม่รู้พี่ซัฟวานนึกยังไงถึงได้จ้างเธอมา ทั้งที่การหาครูสอนภาษาอังกฤษเก่งๆอ่ะ ที่พูดอาหรับได้ด้วยไม่ใช่เรื่องลำบากเลยสักนิด ดวงหน้าสวยคมนั้นส่งคำพูดเหมือนจะจงใจกระทบกระเทียบอัญญา แต่สาวลูกครึ่งไม่สนใจกับคำพูดของอีกฝ่าย เพราะตอนนี้เธอรู้แล้วว่านิสรีนคนนี้ร้ายไม่เบา นิสรีนเลือกที่จะแสดงบทสาวสวยแสนดีต่อหน้าคนอื่น แต่พออยู่ตามลำพังกับเธอก็ออกลายไม้เห็นอย่างชัดเจน ไม่ต้องเดาให้ยุ่งยาก อัญญารู้ดีว่านิสรีนกำลังระแวงเธอกับซัฟวานแน่ๆ ก็ในเมื่ออีกฝ่ายคิดอยู่แล้ว เธอก็จะช่วยเสริมให้มันดูสมจริงมากขึ้น ว่าแล้วอัญญาก็ส่งยิ้มหวานหยดกลับไปให้นิสรีน การหาครูภาษาอังกฤษเก่งๆ ที่พูดอาหรับได้ไม่ใช่เรื่องยาก แต่จะหาครูสอนภาษาอังกฤษหน้าตาแบบฉันเนี่ยล่ะค่ะ เป็นเรื่องยาก พูดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่ตั้งใจจะมาเป็นครูสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวใช่ไหม สาวสวยถามกลับมาทันที พร้อมกับสายตาที่ออกแววดูหมิ่นอย่างชัดเจน เห็นจะเป็นเพราะประโยคโต้กลับของอัญญาทีเดียว ที่ทำให้นิสรีนเลือกถามออกไปอย่างนั้น หากแต่คนถูกถามไม่ได้สะดุ้งสะเทือนอะไร ซ้ำยังลอยหน้าลอยตาตอบกลับมาให้คนถามเจ็บใจซะอีก อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนจ้างนะคะ ว่าจ้างมาทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า คุณ นิสรีนพูดไม่ออก ไม่คิดว่าสาวต่างชาติคนนี้จะปากกล้ากว่าที่เธอคิด ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวนะคะ พูดจบอัญญาก็เดินออกจากห้องทันที เมื่อเดินออกมาถึงหน้าห้อง ก็ได้เห็นว่าสาวใช้คนสนิทของนิสรีนกำลังยืนดูต้นทางให้กับนายของตน เท่านี้อัญญาก็รู้แล้วว่า สาวสวยคนนี้จะมาไม้ไหน นิสรีนเลือกแสดงตัวเองเป็นสาวสวยแสนดีเรียบร้อย ไม่มีปัญหากับใคร ขณะที่พอลับหลังก็กลายร่างเป็นอีกคน ถ้าหากไปเล่าให้ใครต่อใครฟัง ว่าเธอถูกนิสรีนพูดจาดูถูก รับรองไม่มีใครเชื่อแน่ ก็ฉากหน้าดูแสนดีสักขนาดนั้น ช่างเป็นผู้หญิงที่ร้ายลึกจริงๆ แต่ต่อให้ร้ายแค่ไหนก็เถอะ ลองได้มาประกาศสงครามกับคุณหนูอัญญาเชิร์สคนนี้แล้วก็ รับรองต้องได้เห็นดีกันแน่ เพราะเธอเองก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน อัญญาคิดหมายมั่นเอาไว้ในใจ ในขณะที่เร่งฝีเท้า เพื่อเดินไปสมทบกับฟันรุกและตัสนีมที่ห้องกินอาหาร หญิงสาวไม่รู้ว่าคล้อยหลังจากที่เธอก้าวออกมาจากห้องเรียน นิสรีนแทบจะหลุดมาแสนดี แล้วกรีดร้องออกมา เพราะเจ็บใจที่โต้ตอบอัญญาสมิธไม่ได้เลย ยีผู้หญิงต่างชาติ อวดดีนักใช่ไหม ดีละ ฉันจะหาทางเล่นงานกลับ เอาให้หนักร้องไม่ออกเลยทีเดียว หญิงสาวนึกถึงอีกฝ่ายด้วยความแค้นเคืองในใจ เธอจะหาหนทางจัดการยายครูต่างชาติคนนั้นให้กระเด็นออกจากทรายสีเงินโดยเร็วที่สุด จะไม่ปล่อยให้มาลอยหน้าลอยตายั่วยวนซัฟวานอีกแล้ว ไปสืบมาสิว่าเยนั่นจะพาฟันรุกไปไหน นิสรีนสั่งงานสาวใช้คนสนิท หากเธอคิดจะเล่นงานใครแล้วก็จำเป็นต้องรู้ข้อมูลของอีกฝ่ายให้มากที่สุด เพื่อจะหาวิธีมาจัดการได้ถูกทาง อีกอย่าง เธอเห็นว่าฟันรุกมีท่าทีสนิทสนมกับอัญญาไม่น้อย สิ่งหนึ่งที่เธอสมควรจะรีบทำก็คือ ต้องหาทางตีสนิทกับหนูน้อยโดยเร็ว เพราะเชื่อว่าหากซื้อใจซัฟวานก็ต้องซื้อใจหลานรักของเขาให้ได้ซะก่อน เห็นทีว่าเธอต้องลงมาที่ห้องเรียนนี้ให้ได้ทุกวันซะแล้ว เพื่อที่ฟันรุกจะได้คุ้นเคยกับเธอมากขึ้น ส่วนอัญญาสมิธคนนั้น เธอเชื่อว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงตัวเองแน่ๆ ที่จะเขี่ยไปให้พ้นจากเส้นทางของหัวใจ สืบเรื่องเยนั่นมาให้มากที่สุดนะ และถ้าหากพวกคนใช้มันไม่ยอมบอก เอาเงินไปง้างปากพวกมัน เข้าใจไหม รอฮิล สาวสวยสั่งการคนสนิทด้วยเสียงเด็ดขาด อีกฝ่ายพยักหน้ารับคำสั่งของนายด้วยความกระตือรือร้น เรื่องที่นิสรีนสั่งการให้ไปดู ดูเหมือนจะไม่คืบหน้านัก เพราะผ่านมาสองวันแล้ว เธอก็ยังไม่รู้ เกี่ยวกับสิ่งที่ต้องการเลย ไม่ใช่ว่าไม่มีใครบอก แต่เป็นเพราะไม่มีใครรู้ต่างหาก โดยเฉพาะสาวใช้ในส่วนฝ่ายหญิง ไม่มีใครรู้เลยว่าช่วงบ่ายๆหลังเลิกเรียนแล้ว คุณครูอัญญาพาคุณหนูฟันรุกไปที่ใด จะมีใครทราบได้อย่างไร ในเมื่อที่ที่คุณครูและลูกศิษย์ไปนั้น เป็นสถานที่ต้องห้ามของผู้หญิง ไม่ว่าใครหากไม่ได้รับอนุญาตจากซัฟวาน ก็ห้ามเข้าทั้งนั้น นั่นเลยทำให้นิสรีนรู้สึกขัดใจนัก ที่ไม่ได้รู้อะไร นอกจากข้อมูลที่ว่าอีกฝ่ายพักอยู่ส่วนไหนของคฤหาสน์ อีกอย่างที่เธอรู้สึกไม่สบอารมณ์ก็คือ ถึงจะพยายามลงมาหาฟันรุกที่ห้องเรียน แต่เด็กน้อยก็ไม่ให้ความร่วมมือ ไม่สนใจกับเธอเท่าที่ควร นอกจากทักทายตามมารยาท หลังจากนั้นก็พูดคุยนิดหน่อย ต่างจากการแสดงออกกับคุณครูของเขานัก เพราะนอกจากตั้งใจเรียนแล้ว ยังพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หัวเราะต่อกระซิกกัน ถึงแม้จะผ่านล่ามก็ตามที